SanMinifarm สวัสดีครับนะ ก็มื้อนี้เฮาก็มาเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยครับนะ สำหรับงัวที่ช่วงนี้ครับ ช่วงหน้าฝนที่เพิ่นมักเป็นโรคท้องร่วงนะครับนะ อาจจะติดเชื้อติดหยัง กินอาหารแล้วมันมีแบคทีเรียมีหยังกะในน้ำในหญ้าครับนะ บ่สะอาดนะครับ แล้วก็นี่เป็นดู๋ครับ SanMinifarm นี่สองรอบนะครับนะ แต่ว่าจะพาไปเบิ่งอาการนะครับ ลักษณะที่เพิ่นเป็นครับเนาะ อาการก็คือ ก่อนหน้านี้ก็รักษาไปแล้วนะครับเนาะ ก็ถือว่าดีขึ้นครับ สองรอบตอบโจทย์นะครับนะ เดี๋ยวพาไปดูอาการครับเนาะ โอ้ อาจจะเสียงดังครับ เพราะบ่ทันได้ปล่อยครับ ห่านเพิ่นเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเพิ่นอยากให้ปล่อยครับ เพิ่นจะฮ้องครับ เอา ขึ้นไปเฮาสิเป็นจั่งใดบัดนี้ ยามาเรียบร้อยครับ สลิงนะ ก็จะให้สองตัวครับตัวนี้ เพราะว่าบ่แน่ชัดนำอาการเพิ่นครับนะ แต่ว่าก็เป็นตัวแรกที่เป็นก็คือนี่ครับนะ น้ำแดงเฮา เป็นคือเก่าครับ รอบสองแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะให้ไปมื้อวานยามแลงครับนะ ให้ยาไป ตอนนี้ก็เคี้ยวเอื้องแล้วเนาะ รู้สึกว่าเพิ่นจะมีแฮงท้องแล้วเนาะ เพิ่นไคแหน่แล้ว ตอนแรกก็ฉีดยาไปก่อน ยาลดไข้เห็นบ่ครับ เคี้ยวเอื้องแล้วนะ ถือว่าอาการดีขึ้นครับเนาะ แต่เคี้ยวเอื้องแสดงว่าเพิ่นบ่เจ็บเป็นท้องนะครับ เพิ่นจะมีแฮงขึ้น แต่ว่าแม่เพิ่นนะครับนี่ สังเกตเมื่อวานนี่ถ่ายเหลวนะครับเนาะ แม่เพิ่นนี่เพิ่นเมื่อยๆ มื้อนี้เมื่อยๆ นอนตั้งเมื่อวานแล้วนะ ตามที่สังเกต เพิ่นนอนแช่คอกตั้งเมื่อวาน คือก่อนสิไปปล่อยเพิ่นก็นอนเฉยครับ คือทรงบ่มีแฮง มาคลำคิงเบิ่งก็เป็นเหงาๆ ครับนะ ถ้าเฮาเลี้ยงอยู่ประจำ เฮาสังเกตเพิ่นจะเบิ่งเพิ่นเป็นเหงาๆ เนาะ อาจจะมีไข้ร่วมด้วยหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ก็คือ อาการที่แน่ชัดก็คือว่าช่วงนี้หน้าฝนเป็นหลายตัวครับเนาะ ถ้าถ่ายเหลวครับ เป็นเริ่มต้นมาจากนี่ครับ น้ำแดงครับ เพราะว่าฉีดยาไปแล้ว แล้วก็สองมื้อ มื้อที่สามก็เลยเห็นเพิ่นถ่ายเหลวชัดๆ มื้อที่สองครับนะ มื้อแรกนี่บ่เห็นหยัง มื้อที่สอง มื้อที่สามครับ มื้อที่สามเป็นแฮงครับ ถ่ายเหลวแฮง มื้อที่สองก็เห็นถ่ายอยู่ครับ ยังบ่ทันได้จับว่าเพิ่นจะเป็นจั่งใด เพิ่งฉีดยานำก็เลยรอมามื้อวานนี่เป็นมื้อที่สามก็เลยกรอกยาครับเนาะ ใส่สลิงครับ กรอกยาให้เพิ่นเรียบร้อยเนาะ อาจจะหนวกหูแหน่ บ่ทันได้ปล่อยห่านเนาะ กรอกยาเพิ่นเรียบร้อย เพิ่นก็มีแฮงขึ้นครับเนี่ย ไคแหน่แล้ว เห็นมาส่องเบิ่งเห็นเขี้ยวเอื้องครับ นี่ส่วนนี้ก็น่าจะปกติครับเนี่ย อาการนี่คือปกตินะครับนะ เขี้ยวเอื้องยืน นี่คือบ่เป็นหยังนี่ แต่เพิ่นแข็งแรงเพิ่นจะ นี่ครับ ออกมาหาคน นี่ก็บ่เป็นหยัง กรอกไปแล้วครับเมื่อกี้นี่ กรอกไปก่อนแล้ว กรอกเมื่อวานนี่กรอกนี่ ยามเช้ามาก็มากรอกน้ำแดงครับ กว่าจะกรอกได้ก็ต้อง คาวแล้วครับ ของคนเดียว กอกคนเดียว เพิ่นจะแล้วนะครับ ไคแน่แล้ว แต่ว่าโดยธรรมชาติเพิ่นจับได้บายได้อยู่แล้วครับนะ น้ำแดง แม่เพิ่นเห็นบ่ครับ ถ่ายเป็นก้อน เอ๊ะ SanMinifarm คาดคะเนผิดแล้วเด้อบัด ออกยาไปเมื่อกี้ครับนะ เพิ่นบ่มีแฮง อาจจะเป็นไข้ครับนะ แต่ว่าก็กอกไปแล้วเนาะ เพิ่นบ่เคี้ยวเอื้องนะครับนะ อาจจะบ่มีแฮงท้องครับนะ แต่เพิ่นเป็นงัวใหญ่ครับนะ งัวใหญ่เพิ่นอาจจะภูมิต้านทานสูงครับนะ บ่คืองัวน้อยหมู่นี้ครับนะ งัวน้อยหมู่นี้ภูมิต้านทานต่ำนะครับนะ ต้านทานต่ำ อาจจะมีเชื้อมีหยังน้อยๆ เนี่ย เพิ่นเป็นสองรอบก็สิมีปัญหาครับนะ ไปกอกยาเพิ่นนะครับ คิงเย็นครับเนี่ย คิงเย็น แม่เพิ่นคิงฮ้อนนะครับเนาะ เห็นบ่ แล้วก็กอกนี่ไปครับ ท้องก่อนครับนะ ถ้าเกิดว่าบ่ดีจั่งใด เฮาจั่งฉีดยามื้อแลงครับนะ สำหรับแม่เพิ่นนะ ก็กอกลูกแล้ว แม่ก็กอกแล้วครับนะ เพราะว่าย้านเพิ่นบ่มีแฮงท้อง เจ็บเอ็นท้อง อาจจะบ่นี่ครับนะ อันนี้ก็นั่นติละ อันติละ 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 พุ้น พุ้น ถืกคิงเพิ่น ถ้ามีแฮงแหน่ก็เพื่อคนแหน่ครับนะ โอ้ เสียเวลาเฮา นี่เคี้ยวเอื้องปกติ เคี้ยวเอื้องปกติครับนะ แม่กับลูกนี่ถือว่าสุขภาพดีท่านนี่ครับ บ่เคี้ยวครับนะ น้ำลายไหลนะ นี่ก็คือกันครับเนี่ย นี่ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นนี่ครับนะ ทอฝันครับนะ ทอฝันก็จะให้กินจักหน่อยครับนะ กระตุ้นครับนะ หายใจแรงครับนะ นี่ก็ซ้อมไปทุกทีแล้วครับนะ ซ้อมไปคิดว่าความน่าจะเป็นสูง เพราะว่า SanMinifarm คลุกคลีแล้วก็สังเกตตลอดนะครับนะ เพราะว่าสังเกตเพิ่นตลอด คิงก็อุ่นๆ แหน่จักหน่อย แล้วบ่ปานใดครับ แต่จะเพิ่งจะเป็นครับ จะเจ็บเอ็นท้องนะครับเนาะ ต้นท้องฮ้อง กลืนน้ำลายอึกๆ ครับนะ ท้องฮ้องนะครับนะ นี่ก็บ่เคี้ยวเอื้องครับนี่ นี่ นี่ บ่เคี้ยวเอื้อง ก็มีน้ำลายเหี่ยจักหน่อยครับนะ ก็กอกไปแล้วครับนะ เมื่อกี้นี่กอกไปแล้ว นี่ครับ กลืนน้ำลาย มันอาจจะเป็นอาการสำหรับที่เห็นน้ำแดงเป็นนะครับนะ อาการพวกนี้ก็เลยสังเกตซอมเบิ่งก็น่าจะเป็นคือกัน แต่มันเป็นงัวใหญ่นี่ คิงอุ่นๆ ครับนี่ เป็นงัวใหญ่ เป็นอาจจะเบิ่งยากนะ แต่ว่าภูมิต้านทานมันก็มีแน่ครับนะ แต่ว่าเพิ่นก็นี่เห็นเพิ่นยืนแต่เมื่อวานแล้วครับนะ ซึมๆ แต่เมื่อวานแล้ว นี่ อันนี้ก็เลยว่าจะจัดเลย เม็ดแดงนี่บ่เป็นหยังครับนี่ แดงเขาเคี้ยวตุ้ยๆ อยู่นี่ก็ตุ้ยๆ อยู่ บ่เป็นหยังครับนั่น ตุ้ยๆ บ่เป็นหยัง ลูกเพิ่นก็บ่เป็นหยังครับ ตุ้ยๆ โชคทวีก็ตุ้ยๆ อยู่ เหลืออยู่คอกพู้นครับ จะมีแม่อึ่งเผานะครับ แต่แม่อึ่งเผามันธาตุมันแก่ครับ ธาตุมันแข็ง ภูมิต้านทานสูง แต่ว่าเฮาก็จะเอากอกยาก่อนจักหน่อยครับนะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับนะ จัก 10 น้อยๆ ครับนะ เดี๋ยวจะเอาออกก่อน เอาจัก 10 ก็ได้ครับนะ ย่านมันล้นสลิงนะครับ 10 น้อยๆ อ่ะ เอาไปให้แม่อึ่งเผาเพิ่นตัวใหญ่ครับนะ สำหรับทอฝันเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดนะครับเนาะ ทอฝันประมาณนี้สัก 10 11 ก็จะได้ครับนะ เพราะเต็มสลิงมัน 20 ครับ 20 เดี๋ยวให้กินจักหน่อยนะครับ กรอกเพิ่นจักหน่อยก่อน เรียบร้อยแล้วครับนะ จะยากนิดนึงครับ ต้องใช้อาศัยความเร็วครับนะ สำหรับทอฝันนะครับ ครับ ยัดเข้าไปแล้วฉีดเลยครับนะ กินแน่บ่กินแน่ครับนะ น้ำลายยืดจักหน่อย อาจจะเอาตัวนี้ไปก่อนครับ เพราะว่าสันนิษฐานมานะ <laughs> สันนิษฐานมาว่าชัวร์ครับนะ ต้องมีอาการในท้องจักหน่อยครับนะ มันเจ็บเอ็นท้อง อาจจะติดเชื้อในลำไส้จักหน่อย แล้วก็มียาตัวนี้ครับ เป็นสำหรับหมู สำหรับงัว สำหรับไก่นะ สีเหลืองๆ นี่ ออกซี่อิหยังนี่นะครับนะ ตามที่เบิ่งหน้าคลิปแล้วนะครับนะ ซองเหลืองๆ ครับ มีตามร้านของชำบ้านเฮาก็พอจะมีอยู่ครับเนาะ มีเป็นยาสามัญแหน่จักหน่อยอยู่ ก็หาบ่ยากครับนะ ก็พอได้อยู่ หรือว่าน็อกซี่คนก็ได้ครับนะ แต่ว่าSanMinifarmบ่ทันได้ใช้ตัวนั้น SanMinifarmใช้ตัวนี้ก็จะเอาตัวนี้แล้วมากรอกนี่ครับ น้ำลายจะยืดจักหน่อยครับนะ ก็จะฉีด นี่ครับ ยืนแล้ว นี่ก็เรียบร้อย ลูกกินนมครับนี่ ฉีดไปแล้วนะครับนะ บาดนี้ก็เหลือแต่คอกพู้นครับนะ คอกพู้นก็แม่อึ่งเผาครับนะ แม่อึ่งเผาจักหน่อยกัน เดี๋ยวเราจะย้ายไปคอกพู้นครับนะ สังเกตล้างสลิงจักหน่อยครับนะ น้ำลายล้างหยังจักหน่อยกัน อย่าคิดไม่ฉีดนะ <laughs> อันนี้ต้องรวดเร็วครับนี่ รวดเร็ว เพราะว่าจับปุ๊บเสียบปั๊บเลยครับนะ ให้มันกรอกเข้าปากฉีดจุ๊บเลย เอาบ่ซั่นมันบ่มีบ่อนจับครับนะ ตัวใหญ่แล้วก็มีบ่อนจับ สายสะพายก็สำคัญนะ บ่มีให้จับ บ่มี ต้องคล้องเท่านั้นครับนะ แต่คล้องก็ลำบากครับนะ มันตื่นนำ คล้องดุ แต่ว่าเพิ่นเชื่องอยู่แล้วครับนะ แต่ว่าพยายามให้เร็วครับนะ มือต้องเร็ว เสียบเข้าไปแล้วก็ฉีดเลยยา เหี่ยแหน่บ่เป็นหยังครับนะ เพราะว่าก็ยังมียาอยู่ เฮาก็ ถ้ามันบ่ดีขึ้น เฮาก็เพิ่มปริมาณนะครับ ฉีดซ้ำได้ครับนะ ประมาณบ่เกิน 5 มื้อนะครับนะ ติดต่อกันไม่เกิน 5 วัน แต่ส่วนมากSanMinifarmฉีดมื้อเดียว ไคแหน่ก็เซาเลยครับนะ นี่จั่งน้ำแดงนี่ฉีดเป็นรอบที่แล้วก็ครั้งเดียวนะครับนะ รอบนี้ก็ครั้งเดียว ก็รู้สึกว่าดีขึ้น นี่ จะเบิ่งเพิ่นคือเอื้อมออกออกมาครับนะ แล้วนี่ ให้ยาไปสักพักหนึ่งเดี๋ยว เหงื่อออกดังครับนะ แสดงว่ายาเข้าแล้ว ยาเดินครับนะ นี่ นี่ ยาเดินเข้าไปแล้ว รู้สึกว่าสิมีแฮงท้องขึ้นมาครับนะ นี่ เพียวๆ สดๆ ครับนี่ นี่ รู้สึกว่าสิมีแฮงท้อง เหงื่อออกมาครับ เหงื่อขับนะ รู้สึกว่าเซาเย็นท้อง คือคนล่ะครับเนาะ เซาเย็นท้อง รู้สึกว่าอุ่นท้อง มีแฮงท้องนะ เอ็นท้องใส่ได้ก็จะเคี้ยวครับบัดนี้ ก็จะเคี้ยวเอื้องนะครับนะ อันนี้ก็บ่ 100% นะครับนะ เป็นสมมุติฐาน แล้วก็การรักษาปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับนะ เบื้องต้นสำหรับ SanMinifarm ทดลองแล้วนะครับนะ แล้วก็เบิ่งไปนำกันนี่แหละ สดๆ นี่แหละ ก็คือตัวนี้กรอกใหม่เนาะ เบิ่งไปนำกันนี่แหละ กรอกได้ประมาณ 10 นาทีเองครับนะ ก็กลับไปกรอกตัวอื่นครับนะ ก็ไปเอายามาครับนะ มากรอกตัวนี้ก่อน แล้วก็จั่งมาตัวนี้ครับนะ นี่ครับ ล่าสุดคือตัวนี้ครับนะ แล้วก็เพิ่นนี่ก็กรอกก่อนผมโชว์ครับนะ คอเริ่มกระตุกครับนะ เริ่มเนี่ย เริ่มอยากจะลุกขึ้นแล้วก็อยากจะเคี้ยวครับนะ เหงื่อออกครับนะ บ่ได้ให้หลายนะครับเนาะ ถ้าบ่แน่ใจเฮาก็ให้แค่เบื้องต้นครับ แค่เป็นเชื้อนะครับนะ เป็นเชื้อ เป็นกระตุ้นครับ เป็นเชื้อกระตุ้นนะครับ SanMinifarm มักเฮ็ดจั่งซั้นนะครับนะ จั่งยาพาราคน ยาคนจั่งซี้ครับ ถ้าเฮาบ่มีหมอมียา เฮาก็ใช้ของคนไปก่อนนะครับนะ แต่ว่าก็ใช้ในปริมาณที่เฮามั่นใจว่าเพิ่นสิบ่แพ้บ่หยังนะครับนะ ใช้บ่ต้องหลายครับเนาะ ก็ว่าแค่เป็นยากระตุ้นให้เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นรักษาเบื้องต้นนะครับนะ ถ้ามันบ่คือบ่หยัง คันคาดว่าบ่แน่ใจอีหลีก็ถ้ามีหมอมีหยังก็เอิ้นหมอก็ได้ครับนะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนต้องระวังแหน่ครับเนาะ เทิงไข้ขาแข็ง เทิงนั้นเทิงนี้ครับ ต้อง จากน้ำท่วมมาจาก SanMinifarm เสียไปตัวหนึ่งนะ โดยโรคนี่ก็รู้สึกว่าระวังขึ้นมาแหน่ครับ ต้องมียามีหยังไว้นำนะ แล้วก็ซอมงัวตลอดนะ เห็นบ่ แม่ทอฝันก็เริ่มเลียแล้วครับ เลียยานำแล้วก็เริ่มนะ เห็นบ่ เริ่มจะเคี้ยวครับ เริ่มจะหย่ำเคี้ยว เริ่มจะขยับนะ ขยับปาก อยากจะเคี้ยว อยากจะเคี้ยวเอื้อง นั่นๆๆ ลิ้น ยาอยู่ในลิ้นครับนั่นนะ เริ่มสิมีแฮงแหน่ครับนั่นนะ แล้วน้ำตาลครับ จากนอนซมครับ ลุกขึ้นมาแล้ว นั่นแหละ ยายังอยู่ครับ ยายังอยู่ ในลิ้นเพิ่นนั่นละ อยู่ในนั้นละ เริ่มจะ การกรอกยาก็บ่รวดเร็วนะครับ มันคือการฉีด การฉีดปุ๊บมันเข้าเส้นเลือดปั๊บ เข้านี่ปั๊บ ยากระจายได้เร็ว แต่การกรอกยานี่ต้องผ่านกระบวนการนะครับนะ หลายอย่างกว่าจะฤทธิ์ยาจะออกได้เต็มที่นะครับนะ นี่แหละก็คือข้อดีข้อเสียครับนะ ชะลอก็คือพวกการกรอกนี่เป็นชะลอนะครับนะ การกรอกนี่ก็คือบ่อันตรายปานใดครับนะ บ่อันตรายสู้การฉีดครับเนาะ การฉีดนี่อาจจะฉีดผิดฉีดถูกนะ จะฉีดเอง แต่ถ้ากรอกนี่ บ่มีปัญหา ถ้ามีปัญหาตรงจับนี่ครับ ตรงจับตรงกอกนี่ครับ ตรงกอกนี่ก็บ่ยากครับนะ สลิงเฮา สลิง สลิงนี่ครับ สลิงเฮา เดี๋ยวจะไปคอกพุ้นกันครับนะ มีแค่แม่อึ่งเผาครับนะ เบิ่งแล้ว ถ้าเบิ่งอีก ถ้าบ่ปานใดก็น่าจะเป็นคำแพงนะครับนะ นี่ครับ เหงื่อออกดังแล้วครับเนี่ย จะออกจมูกแล้ว เห็นบ่ครับ กำลังจะไปพุ้น ยาออกฤทธิ์อีกแล้วครับนะ สำหรับสมโชคครับนะ เห็นบ่ครับนะ นี่ โดยธรรมชาติของงัวนะครับนะ ถ้าเพิ่นสำบายดีมันก็จะนี่ มีเหงื่อออกดัง ออกจมูกเพิ่นนี่บ่หลายปานใดครับ ก็ออกพอดีพอดีครับนะ นี่ บ่ถือว่าป่วยไข้นะ ออกมีซุ่มๆ แน่ครับนะ บ่แม่นแห้งเลยครับนะ ถ้าแห้งๆ เลยนี่ ถือว่าบ่แม่นครับนะ อาจจะบ่สำบายบ่อนใดบ่อนหนึ่งครับนะ นี่ ตอนนี้ถือว่ายาเริ่มออกฤทธิ์ครับนะ ให้เบิ่ง อันนี้เป็นจั่งใด เอานำเขาอยู่บ่ หือ เอานำเขาอยู่บ่ สำหรับปิติ โอ้ คือชื่อปิติอยู่โดนอยู่ครับเนาะ นี่ครับ ปิติ ปิติก็เป็นซึมๆ มาแต่ใดครับเนาะ ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่น แล้วเพิ่นก็กินหญ้าปกติอยู่ สิซอมเบิ่งจักมื้อก่อนนะ ถ่ายก็บ่เห็นเพิ่นถ่ายลักษณะใด แต่ว่าสำหรับแม่นอนอยู่นั่น อึ่งเผาครับ เห็นนอนมาหลายมื้อแล้ว ถึงธาตุจะแข็งก็จริงนะครับ เพิ่นนอนจั่งซี้นี่ สองมื้อสามมื้อแล้วครับนะ แสดงว่าอาจจะมีปัญหาคือกันครับนะ นี่จะให้แม่อึ่งเผาแล้วครับนี่ ปริมาณส่ำนี้ล่ะ บ่ให้หลายครับ มีกระตุ้นครับ เบิ่งสถานการณ์ก่อนนะ ยังเหลือครับ บ่เต็มสลิงว่าแล้วครับเนาะ ปริมาณยาหลายเติบครับนะ กะบ่ได้ จะให้ปิติจักหน่อยเดี๋ยวก็จะ ครับนะ ตัวนี้ก็จะใส่แม่อึ่งเผาครับนะ ตามด้วยปิติครับ โอ้ ให้ครับ ให้ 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 ปิติก็จะประมาณนี้ครับนะ บ่หลายครับ ประมาณบ่ถึง 10 แล้วครับเนี่ย ถ้าขยับขึ้นสลิงก็จะ อืด 5 10 10 บ่ อ๋อ ได้ 10 เสย ประมาณ 10 เสยครับนะ สูสีอยู่ แต่ว่าบ่ค่อยได้ดอกครับเนาะ อาจจะหกก็เหี่ยนำแน่ เป็นอันเรียบร้อยครับ ได้บ่หลายครับนะ จับบ่ได้ครับนะ ฉีดได้นิดหน่อยครับ มันกระตุ้นไปนะครับ สำหรับปิติครับ เข้าแน่บ่เข้าแน่ครับนะ มันก็เลียกินแน่ นี่ครับ การกรอกอาจจะ ถ้าบ่จับดีๆ ก็อาจจะได้บ่หลายครับนะ นี่ปริมาณเฮาก็บ่ได้เทียบว่ามันหลายครับนะ ทั้งแม่ทั้งลูกครับ ได้ไปแน่แล้ว สำหรับนี่ก็บ่ต้องครับนะ เบิ่งอาการก่อน ถ่ายปกติอยู่ครับนะ นะครับ ของแม่อึ่งเผา แม่อึ่งเผาก็จะแข็งขึ้นมาแน่ครับนะ นี่ครับ ฆ่าไปก่อนครับเนาะ แบคทีเรียอีหยังก็ว่ากันไป อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวยาอีกรอบนะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับเนาะ ออกซิเดต ออกซิเตร นี่ครับเนาะ นี่ครับ ยี่ห้อเพิ่น เป็นชนิดผงละลายน้ำว่าซั่นนะครับเนาะ นี่ครับนะ ไวออกซินเนาะ ประมาณนั้นครับเนาะ คลิปนี้ก็พอๆ กันส่ำนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ